สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพนะคะ มื้อนี้มาดามเมืองโพก็อยู่แถวอีกุดนะคะ แต่ก็เชื่อมต่อบ้านน้องหอยนะคะ มีป้ายบอกชัดเจนค่ะว่าบ้านน้องหอยนะคะ แต่ก็เชื่อมต่อบ้านอีกุด ชาวบ้านก็มาอยู่เลาะแถวนี้ค่ะ อยู่ตามหัวไร่ปลายนาไปนะคะ แต่ก่อนก็เป็นป่าเบิดค่ะ ด้วยความที่ว่าบุกเบิกมาแล้วก็ กลายเป็นบ้านนะคะ อยู่ไร่อยู่นาไปนะคะ บ้านหลังนี้ก็อยู่แบบสงบขนาดเลยนะคะ ส่วนมากก็เป็นบ้านพี่บ้านน้องค่ะ ติดกันไปนะคะ ส่วนหนึ่งก็อยู่ในหมู่บ้านค่ะ บางคนก็ย้ายมา แถวท้องไร่ท้องนาอยู่แล้วมีความสุขตามประสาบ้านเฮานะคะ บางบ้านเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยค่ะ แล้วแต่ผู้ใดอยากเฮ็ดเนาะอิสระเสรีค่ะ บ้านเมืองเฮา ถนนหนทางก็สะดวกสบายอยู่นะคะ เพียงแค่ยังเป็นถนนหัวแดงอยู่ค่ะ หรือว่าถนนลูกรังนั่นเองนะคะ ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วนะคะ ดีกว่าบ่มีทางไปคือสมัยก่อนนะคะ ทางก็บ่ใหญ่ดอกค่ะ พอได้ขี่รถลาไปสะดวกสำบายค่ะ นี่แหละเด้อชนบทบ้านข้อย ป้ายโครงการนี่มีหลายจุดนะคะ แต่ละหม้องนะคะ โครงการนั่นโครงการนี้ค่ะ แต่อีกบ่โดนดอกค่ะ แถวนี้ก็คงสิเป็นถนนคอนกรีตเบิดนะคะ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนก็สิขรุขระจักหน่อยนะคะ เชอะแฉะนะคะ แต่ด้วยความเคยชินของชาวบ้านก็ บ่เป็นหยังนะคะ ผู้คนก็อาศัยอยู่หลายอยู่เด้อแถวนี้ค่ะ ไฟฟ้าก็มาถึงนะคะ หลักเสาไฟฟ้าก็ยังเป็นไม้อยู่เด้อค่ะ น่าจะต่อกันเองนะคะ จั่งใดบ่แน่ใจถ้าข้อมูลผิดพลาด มาดามเมืองโพขออภัยณที่นี้เด้อค่ะ เพิ่นก็ต่อไฟไปทุกบ้านอยู่ค่ะ ยามหน้าฝนก็สิได้มีไฟฟ้าใช้นะคะ ถนนก็บ่ใหญ่ค่ะ แคบๆจักหน่อยประมาณสามเมตรนะคะ โดนๆเทื่อหนึ่งจึงมีรถผ่านสักคันนะคะ เนี่ยค่ะชาวบ้านก็อยู่แบบนี้นะคะ ปลูกผักสวนครัวกินแน่นะคะ หาปูหาปลาหากบหาเขียดกินค่ะ ลางเทื่อก็หาหนูหาหยังกินไปค่ะ ผู้ใดหมานก็ได้หนูมากินค่ะ หนูนาค่ะตัวบักใหญ่ลางเทื่อค่ะ ลางเทื่อก็ไปหาซ่อนหอยซ่อนปลากินค่ะ มื้อหลังมาดามเมืองโพธิ์สิพาไปเบิ่งเด้อวิธีหาปลาซ่อนปลานะคะ หาแมงตับเต่า แมงซ้อน แมงหยังของชาวบ้านนะคะ บางทีมาดามก็บ่ฮู้จักว่าสิไปอั่นหาทางใดค่ะ มีแต่ชาวบ้านเพิ่นหาเป็นเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะชีวิตชนบทอยู่แบบเรียบง่ายค่ะ โดนๆจังได้พ้อหน้ากันเทื่อหนึ่งก็ทักทายกันไปค่ะ อันนี้ก็มีรถไถจอดอยู่ค่ะ เจ้าบ้านน่าจะอยู่ในสวนพู้นเด้อค่ะพี่น้อง บ้านก็บ่จำเป็นต้องมีประตงประตูมากมายค่ะ นอนแบบนั้นเลยค่ะแต่ละคืน บ่จำเป็นต้องมีประตูหยัง สมัยก่อนมาดามมาโพก็อยู่เถียงนาก็บ่มีเด้อค่ะ ประตูบ่มีค่ะ มีแต่คันไดขึ้นเรือนขึ้นอ่าเถียงนาค่ะ ขนาดเรือนอีหลีก็ยังบ่มีประตูค่ะบ้านมาดามเมืองโพค่ะ ที่เว้ามานี่บ่แม่นว่าบ่อยากมีประตูบ้านนะคะ บ่แม่นว่าบ่อยากมีบ้านดีๆค่ะ บ่มีปัญญาหาค่ะพี่น้องเอ้ย ก็เลยอยู่แบบตามมีตามเกิดไปนะคะ บางมื้อก็มีกินบางมื้อก็อดค่ะ อยู่นำกันหมดบ้านเก้าคนพี่น้องเอ้ยบ่แม่นง่ายเลยสมัยก่อน เพื่อสิผ่านชีวิตมาได้ ทรหดมากเลยค่ะ น้ำก็หาบสามโลสี่โลเพื่อสิได้มาอยู่มากินค่ะ เฮ็ดข้าวหมดปีหมดชาติก็บ่พอกินกินได้สองสามเดือนก็พากันอดค่ะ พ่อแม่ก็พากันไปขอข้าวขอน้ำเขาสมัยก่อนมาดามหมู่พูนะ บ่ได้ง่ายเลยเด้อค่ะ เพื่อสิยืนอยู่จุดนี้ได้ สู้สุดใจค่ะ อันนี้ก็เป็นปราสาทบ้านอีกุดนะคะ กลางคืนนี่มีคนผ่านไปผ่านมากะ สิ้นแล้วนะคะ คงบ่ค่อยเป็นตาย้านปานใดนะคะ นี่ค่ะศาลาพักศพนะคะ ข้างหน้านะคะ มื้อนี้บ่เข้าไปปราสาทเด้อพี่น้อง พูนค่ะ หลักเรียงรายกันอยู่เด้อค่ะ แต่ปราสาทบ้านนี่สะอาดสะอ้านดีนะคะ บางบ้านก็คือว่ารกเป็นป่าขึ้นเบิดนะคะ บ้านอีกุดนี่ไคแน่ค่ะสะอาดสะอ้านนะคะ มองทะลุกันได้เด้อค่ะ มีป้ายบอกชัดเจนนะคะ สิเข้าไปหาเห็ดหาหยังกะเบิ่งแหน่เด้อคนต่างถิ่นนะคะ สิตกใจเด้อค่ะ พู้นก็เป็นวัดบ้านอีกุดนะคะ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งวัดบ้านอีกุดนะคะ วัดป่าบ้านอีกุดนะคะ ลักหลุมศพอยู่ข้างในเด้อค่ะ เรียงรายกันอยู่นะคะ กล้องอาจสิมองบ่เห็นปานใดค่ะ ชีวิตคนเฮาก็ส่ำนี้น้อค่ะ สุดท้ายก็เป็นเถ้าธุลีทุกๆคนคือกันนะคะ จะรวยจะจนจะสวยจะหล่อ จะสูงจะต่ำ สุดท้ายเราก็จบที่เดียวกันเนาะค่ะ เป็นมนุษย์นะคะ อันนั้นก็เป็นศาลาหรือโบสถ์บ่แน่ใจนะคะ ก็ยังบ่ได้งบมาปานใดค่ะ ส่วนมากอะผ้าป่าสามัคคีนะคะ แล้วก็มาต่อเติมทุกๆปีนะคะ วัดป่าอีสานบ้านเฮาค่ะ หลวงพ่ออยู่บ่น้อค่ะ เคยสอบถามมาบ่แน่ใจเด้อค่ะว่า วัดป่าบ้านอีกุดนี่ มีพระอยู่สองรูปหรือสามรูปนะคะ มื้อนี้บ่เห็นค่ะ นมัสการหลวงพี่นะคะ หลวงพ่อค่ะ นมัสการค่ะ สงสัยเพิ่นบ่อยู่นะคะ บ่เป็นหยังค่ะมื้อ มื้อหน้าก็มาใหม่ มาดามเมืองโพก็เคยมาทอดกฐินวัดนี้สองรอบแล้วนะคะ แล้วก็มาเฮ็ดบุญค่ะ มื้อหน้าจั่งมาใหม่นะคะ พื้นที่กว้างขวางมากนะคะ ขอตัวกลับก่อนนะคะ เข้ามาเบิ่งซื่อๆค่ะ อีกบ่โดนก็สิแล้วแล้วนะคะ ศาลาใหญ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง ปีกายนี่กะแห่กฐินอยู่นี่ค่ะ มาดามเมืองโพกะแห่ไปนำเขาค่ะ ม่วนซื่นนะคะ คนหลายหลายยามมีบุญค่ะ ตอนนี้ศาลาแห่งนี้เพิ่นก็มีโครงการว่าสิเฮ็ดหลังคาเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้วนะคะ บ่แม่นว่าสิเป็นแบบนี้ตลอดนะคะ ต่อเติมไปเรื่อยๆค่ะ คลิปนี้มาดามเมืองโพขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้ สวัสดีค่ะ